เมื่อวานนี้ได้ทำโพลเล่นๆในเพจ Facebook กรรมกรข่าว หลังจากเมื่อวานนี้ อารมณ์ขึ้นไปสักนิดหนึ่ง ก็ต้องกราบขออภัยผู้ที่เกี่ยวข้องถ้าเกิดอารมณ์ไปนิดหน่อยเพราะอย่างที่บอก ดิจิทัลวอลเล็ตผมเนี่ยรอรับฟังทั้งสองฝ่ายเพราะทั้งสองฝ่ายต่างมีมุม แต่กรณีดอกเบี้ยผมรู้สึกว่าผมอยู่ในฝ่ายอยากให้ลดดอกเบี้ย
ค่ะ เมื่อวานพี่ก็เลยทำโพล
ทำโพล
คุณคิดว่าแบงค์ชาติวงเล็บกนง.ควรลดดอกเบี้ยนโยบายจาก 2.5% ลงมาหรือไม่ หมายเหตุผู้ตอบไม่จำเป็นต้องมีความรู้ด้านเศรษฐศาสตร์
เอาไม่ได้เพราะมีท่านหนึ่งเขียนเข้ามาบอก คุณเป็นใคร คุณมีความรู้เรียนเศรษฐศาสตร์มาเหมือนผู้ว่าแบงค์ชาติหรือเปล่า อันนี้ต้องบอกเลยอันนี้ คนที่ไม่ต้องมีความรู้ด้านเศรษฐศาสตร์ก็ตอบได้
ค่ะ
แต่ไม่ได้เป็นการไปบังคับขู่เข็นใครแต่ประการใดว่า อันนี้มีความรู้อันนี้วัดจากความรู้สึก
ค่ะ
ผลปรากฏว่า
ควรลดดอกเบี้ย
ไม่เยอะ
90% ค่ะ
ฮะ
90% คือถ้าดูจากจำนวนผู้ที่มาตอบทั้งหมด 15,389 คนนะคะที่เห็นว่าควรจะลดดอกเบี้ยมันคือ 13,805 คนเลยก็คือ 90% นะคะ ส่วนที่ไม่ควรลดดอกเบี้ย 978 คน และที่ตอบว่าไม่รู้อยู่ที่ 3% 606 คนค่ะ
ที่ตอบว่าไม่รู้ผมไม่ได้พาดพิงใครนะ เผื่อไม่รู้จริงๆใช่ไหม นี่
ค่ะ
ผลเป็นอย่างนี้แต่ไปยึดถืออะไรหรอกเพราะฟังดูจากคุณอมรเทพเมื่อวานชักขาไม่ค่อยดีไว้ฮะ
ค่ะ
ในทำนองว่าท่านนายก ไปขอความร่วมมือจากธนาคารต่างๆแล้วเขาให้ความร่วมมือเพราะเห็นแก่ประชาชน ลดให้ 0.25 เป็นเวลา 6 เดือน คุณอมรเทพบอกก็เลยจะทำให้แบงก์ชาติไม่มีความจำเป็นต้องรีบลดดอกเบี้ยนโยบายเหรอ
คือพอมีมาตรการนี้ออกมาโอกาสที่กนง.จะลดดอกเบี้ยก็จะเริ่มลดลง
เอาคืนไป เอาดอกเบี้ยนโยบายดีกว่า หรือยังไง
คือเดิมคาดการณ์ว่าน่าจะลดดอกเบี้ยกนง.ประชุมอีกทีมิถุนาใช่ไหมคะน่าจะลดดอกเบี้ยช่วงครึ่งปี
ใช่
0.25% แต่ถ้าอย่างเงี้ยถ้าฟังจากคุณพรเทพบอกโอกาสที่จะลดดอกเบี้ยช่วงครึ่งปีเนี่ยน่าจะน้อยลงแล้วลดอีกทีน่าจะเป็นช่วงปลายปีกนง.อาจจะลดดอกเบี้ยที่ประชุมกันอีกครั้งช่วงปลายปีค่อยไปลดปลายปีทีเดียวเลยเพราะนี่แบงก์ต่างๆเขาลดให้แล้วประมาณนั้น
คือถ้าออกมาอย่างนั้นเนี่ยเอาชนะกันแล้ว เอาจริงๆถ้าออกมาอย่างนั้นแปลว่าเอาชนะกันแล้ว
ค่ะ
มันจะเอาอยู่บนพื้นฐานของเศรษฐศาสตร์
ค่ะ
เศรษฐศาสตร์นึกออกใช่ไหม
ค่ะ
เคยเรียนไหมเราอ่ะ
เรียนจำไม่ได้แล้วค่ะ
พี่นี่เรียนเล่มเดียวเท่านั้น เศรษฐศาสตร์101เท่านั้นเอง
มันยากอยู่เหมือนกัน
เศรษฐศาสตร์พื้นฐานเท่านั้นเอง
ค่ะ
ไม่เป็นไร ว่ากันไล่เรียงกันไปน้องไบร์ทค่อยๆไล่นะ
ค่ะ
มีเรื่องหนึ่งน่าสนใจมากเลย คือ เนี่ยเขาก็กลัวลดดอกเบี้ยเดี๋ยวคนกลุ่มย่อยไปกู้
คือใน
คือนักการเงินเขามองงี้จริงๆนะคือทิศทางแบบมองแบบนักการเงินแบบแบงค์ชาติเลย
ค่ะนี่คือคุณอมรเทพจาวลาเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสำนักวิจัยธนาคาร
อืม
CIMB ไทยค่ะคือบอกว่าคือโดยรวมเนี่ยคุณอมรเทพบอกมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะเรื่องของการลดดอกเบี้ยแต่ห่วงอยู่2เรื่อง
อืม อืม
1ก็คือคนที่เห็นดอกเบี้ยถูกลงจะเร่งกู้จนเป็นภาระระยะยาวแล้วหนี้มันจะสูง
อืม
2คือเป็นห่วงความเชื่อมั่นของนักลงทุนจะกระทบได้ถ้าเกิดว่าอธิบายหรือสื่อสารไม่ชัดเจน
ฝ่ายการคลังเข้าไปแทรกแซงเหรอ
อะไรประมาณนั้นเพราะว่า
เพราะไม่เคยมี
ต่างชาติก็ไม่ค่อยมีมาตรการแบบนี้
เสร็จสับเข้ามา ท่านผู้ชม